ช้อปปิ้งบุญ เรื่องโดย ขวัญเพียงหทัย ตอน ชีวิตหุ่นเชิด มนสิริเป็นคนคิดมาก หมอดูลายเซ็นบอกว่า การคิดของมนสิรินั้นเหมือนเอาฟางเส้นเดียวมากรีดเป็น8เส้น มนสิริจึงได้กลับมาคิดทบทวนตัวเอง แล้วจึงตระหนักอย่างตระหนกว่าจริง น้ำพลอยขำเพื่อน ที่ตัวเองไม่รู้จักตัวเอง ต้องให้หมอดูบอกแล้วว่า
การคิดมากคิดละเอียดไม่ใช่เรื่องเสียหาย มันอยู่ที่ว่าคิดเรื่องอะไร แล้วคิดยังไงมากกว่า
มนสิริทอดถอนใจ
เราชอบคิดแต่เรื่องอดีต คิดแล้วก็ยังมีอารมณ์ เหมือนตอนที่เรื่องเกิดนั้นเปี๊ยบเลย บางทีคิดเรื่องอนาคตแล้วก็คิดมาก กลัว กลัวโน่นกลัวนี่ บางทีคิดเตรียมรับมือเลยนะ ว่าถ้าเกิดอย่างนั้นจะได้ไม่เป็นอะไร เราเตรียมลู่ทางไว้แล้ว
น้ำพลอยต่อให้ว่า
แล้วก็จะพบว่าไอ้ที่เตรียมนั้นไม่ค่อยได้ผลหรอก เรื่องมันจะไปทางอื่น เราจะไปเดาอนาคตได้ยังไง
มนสิริเห็นด้วย เพราะขนาดงานที่ทำอยู่ประจำวัน ยังมีปัญหาใหม่ๆแปลกๆมาให้แก้อยู่เรื่อยๆเลย ไม่ค่อยตรงกับที่วางแผนไว้ น้ำพลอยกางหนังสือลงตรงหน้า อ่านให้ฟังว่า
พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความคิดนำโลกไป ความคิดทำให้โลกดิ้นรน สิ่งทั้งปวงตกอยู่ในอำนาจของความคิด
มนสิริสนใจมาก น้ำพลอยอธิบายว่า
ความคิดนี่เหมือนคนเชิดหุ่นที่อยู่ข้างบน กำลังเชิดตัวเราที่เป็นหุ่นอยู่บนเวที มันเชิดอย่างไร เราก็เต้นตามไปอย่างนั้นนะ ดูง่ายๆเลย คนสองคน เวลากลุ้มใจ คนหนึ่งไปกินเหล้า เมาขับรถชนเสาไฟฟ้า อีกคนกลุ้มใจ เข้าห้องพระสวดมนต์ยาวๆ มันเกิดจากความคิดทั้งนั้น เวลามีความคิดเกิดขึ้นมา เราก็ไหลตามไป รู้สึกตามไป
บางทีคิดทั้งคืน นอนไม่หลับเลย ไม่รู้จะทำยังไง
นั่นเพราะเราไม่ได้ฝึกที่จะรู้ให้ทันความคิด ในบทสวดมนต์อริยมรรคมีองค์8 ท่านสอนให้มีสติ ถอนจากความพอใจ และไม่พอใจออกเสียได้ ส่วนเธอตกเป็นทาสของความคิดมากไป เธอจึงเป็นตัวหุ่นอยู่ข้างล่าง คอยเต้นตามที่ความคิดมันเชิด
แล้วควรจะทำยังไงล่ะ
มนสิริเริ่มรู้สึกตัวว่า จะต้องแก้ไข น้ำพลอยทำมือเหมือนการเชิดหุ่น
เราต้องไปเชิดความคิดอีกที ท่านสอนว่า ช่างจัดดอกไม้ที่ฉลาดจะเลือกแต่ดอกไม้สวยๆมาจัด เราก็ต้องคอยรู้สึกตัวว่ากำลังคิดอะไร ถ้าคิดเรื่องไม่ดีก็ทิ้งเสีย คิดแต่เรื่องดีๆ ตั้งใจตั้งปณิธานไว้ว่า ต่อไปนี้เราจะคิดแต่เรื่องดีๆ เพื่อทำแต่เรื่องดีๆ ส่วนเรื่องในอดีตน่ะ ทิ้งมันไปเลย ท่านไม่ให้อยู่กับอดีต โดยเฉพาะอดีตที่ทุกข์ใจ ยิ่งทิ้งไปใหญ่ มันเหมือนดอกไม้ที่เน่าแล้ว เราทำวันนี้ให้สดชื่น
แล้วจะฝึกยังไง
มนสิริถามด้วยความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลง
ใหม่ๆ เราจะไม่รู้ เราจะคิดเรื่องอดีตไปยาว ตอนนี้เราคอยสังเกตว่า เอ๊ะ เราคิดเรื่องนี้อยู่นี่ ซึ่งแน่นอน มันเป็นเรื่องที่เราคิดมาแล้วเป็นร้อยหน เรารู้เลยว่า เดี๋ยวนี้เราจะคิดยังไงต่อ จะรู้สึกยังไงด้วย เหมือนอ่านนิยายเล่มเดิม คราวนี้พอเริ่มอ่านบทแรกไปหน่อย ให้เรารู้ตัวแล้ว ใหม่ๆ อาจจะบอกตัวเองเลยว่า ไม่เอา ไม่คิดเรื่องนี้ แล้วเลิกคิด หันไปหาอย่างอื่นทำ มันจะเลิกคิด เพราะธรรมชาติของใจ มันคิดได้ทีละเรื่องเดียว เรานึกว่าคิดหลายเรื่องพร้อมกัน แต่ถ้าสังเกตให้ละเอียด มันคิดสลับกันต่างหาก
มนสิริพยายามนึกตาม ยอมรับรู้โดยดี ไม่โต้แย้ง น้ำพลอยสาธยายต่อไป
พอฝึกนานๆเข้า พอเรื่องเดิมนี่มันแวบมาแค่หัวเรื่องเท่านั้น เรารู้แล้ว เปลี่ยนไปคิดอย่างอื่นเลย หรือไม่ก็นึกพุทโธ พุทโธ ตั้งสติ ตั้งสมาธิไปเลย ดีกว่าไปคิดเรื่องที่จะมาทำร้ายจิตใจเราให้เศร้าหมอง พอเรื่องมันมาปุ๊บ ให้รู้ทันมัน ควบคุมมัน ไม่ใช่เก็บกดหรือปิดกั้นไว้ แต่ทิ้งไป ทิ้งไปบ่อยๆ มันจะไม่กลับมา มันเศร้าตาย
มนสิริหัวเราะ น้ำพลอยสรุปลงอย่างนุ่มนวล
ในที่สุดเราจะเป็นคนเลือกว่าจะคิดอะไร และไม่คิดอะไร ชีวิตจะเป็นไปตามที่เราเลือกคิด อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนว่า สิ่งทั้งปวงอยู่ในอำนาจของความคิด ถ้าเราเลือกคิดได้ เราก็เลือกชีวิตได้
ช้อปปิ้งบุญ